แบบน้องเก้ากับไผค่ะเนี่ยบุ
เออน้องเก้ากับปีย่า
ครับการแสดงชุดนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านดนัยสิทธิวัชรชัยครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านแพงได้กรุณา มอบทุนการศึกษา บำรุงทีม ทุนพัฒนาเด็กเล็กวัดกลางครับ โอ้ชื่นใจลูกหลานนะครับ กล้าแสดงออกทุกคนนะครับ บางคนกล้าแสดงออกสองอย่างพร้อมกันทั้งร้องไห้ทั้งออกกำลังกายด้วยนะครับนี่ก็เป็นการแสดงออกให้หัวหน้าทีมเมื่อครู่คนไหนเอ่ยที่รายงานคนไหนเอ่ย คนไหนที่เป็นหัวหน้าทีมมา ขยับไปลูก เข้าไป ครับคุณครูเข้าไปคุณครูทั้ง โรงเรียนเลยนะครับถ่ายภาพครับถ่ายภาพโอ้ เป็นผลงานนะครับผลงานประจำปีเลยครับ ยิ้มหน่อยชูสองนิ้วกดไลค์ชูสองนิ้ว ยิ้ม
ฮัลโหล ยิ้มเลย
สำหรับท่านผู้ปกครองก็ไปมอบรางวัลกันด้านล่าง